สวัสดีค่ะ มาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลย นี่เพิ่งลงรถเมื่อกี้เลยผ้านวมใยไหมญี่ปุ่นนะคะเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้เลยนะของเพิ่งมาส่งเลย ผ้านวมใยไหมญี่ปุ่น อ่ะดึงให้ดู ผ้ารุ่นนี้นิยมมากเลยนะคะห่มหน้าหนาวก็ดีหน้าร้อนก็ดีนะ เป็นผ้านวมใยไหมญี่ปุ่นนะคะ ใยจะนิ่มๆนะรุ่นนี้ใยจะมีความนิ่ม จะไม่หนามากนะคะแต่ว่าจะห่มสบายใยจะมีความนิ่มนะนี่ เดี๋ยวกางลายให้ดู ขนาด6ฟุตนะคะเป็นขนาด6ฟุตนะขนาดใหญ่ๆลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มาดูเนื้อผ้าใกล้ๆนี่นะคะเนื้อผ้านี่นิ่มๆแบบนี้เลยนะเย็บขอบอย่างดีแบบนี้นะคะไม่มีลุ่ยนะน้องเย็บขอบอย่างดีนะนี่ ขนาด6ฟุตใหญ่ๆแบบนี้ห่มได้ 2-3 คนเลยนะคะ นี่ลายน่ารักมาก มาพร้อมแพ็กเกจกระเป๋าแบบนี้นะคะใส่มามันจะมีกระเป๋ามาให้จะได้ผ้าห่มไปแล้วก็เป็นกระเป๋าสวยๆแบบนี้ไปให้นะคะ ผ้าห่มเนี่ยจะพับใส่กระเป๋าอยู่แล้วนะ ราคาส่งเนี่ยถูกมากเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายนะคะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะ เข้ามาเลือกซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะคะนี่ลายมีเยอะมาก ลายแต่ละล็อตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะลายมาไม่ตรงแบบเดิมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเลือกลายนะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ นี่ลายน่ารักน่ารักลายมินิมอล นี่นะ ผืนใหญ่ๆ เดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเพจขึ้นไลน์ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ